เที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงามยิ่งกว่า ตะวันดวงโตจูบทะเลอำลาต้องไปดูต้องไปดูแล้วสิเรา สายลมบอกรักกับต้นไม้เคยได้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภานะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะกับดิฉันนิสลาคุ้มพงศ์นะคะและพี่หนุ่มสุทนสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีน้องวิศลานะครับอย่างที่บอกวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สี่
สี่
มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
เราจะจำวันเดือนปีกันไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้เนื่องจากว่า
ใช่วันนี้ก็เมื่อสักครู่มองปฏิทิน
เออมองไม่เห็น
ตกลงวันนี้วันอะไรเออสับสน
เออ แหม ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าอายุเยอะขึ้นเหรอ
ไม่ใช
เห็นเดินขึ้น่มาจากบันไดขึ้นมาสถานีปุ๊บเนี่ยหอบเออ
เหนื่อย อย่างนี้เลย
ได้ยินมาถึงนี่เลย
อย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องอิสลาฮะที่จริงเนี่ยเรามีเรื่องราวต่างๆจะไปทางภาคเหนือ
อืมค่ะ
กันหลายที่ทีเดียวเนื่องจากว่าทางภาคเหนือเขาก็มีกิจกรรมในเรื่องของวันมาฆบูชา
ค่ะ
เยอะมากแต่ทีนี้เราไม่แน่ใจว่าทางภาคเหนือเนี่ยเรื่องของมลภาวะซึ่งเป็นหมอกควันเนี่ยนะฮะ
หมอกควันใช
ว่าตอ่นนี้เนี่ยผู้คนจะเดินทางไปท่องไปเที่ยวได้หรือไม่
อืมค่ะ
เราจะเปิดสายให้ท่านผู้ฟังที่อยู่แถวแถวเชียงใหม่เชียงรายน่านลำปางเนี่ยโทรศัพท์มาบอกก็บังเอิญว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีปัญหา
มันไม่ได้ เกิด เกิดการขัดข้องเล็กน้อยเพราะเนื่องจากเกิดเอ่อเขาเรียกว่าไฟไหม้ที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วย
อืมนะครับ ใช่ครับ อืม อืมครับ
เราก็จะมีของรางวัลมาแจกติดไม้ติดมือกลับบ้านก็เลยทำไม่ได้
ครับ เออ ทำไม่ได้อีกนะครับอืม
ก็ขออนุญาตยกยอดไปไว้สัปดาห์หน้าก็แล้วกัน
ถูกต้องนะครับเนื่องจากว่าที่พระธาตุแช่แห้งที่เมืองน่านเขาก็มีงานเหมือนกันแห่ผ้า
อืมงานอะไรคะ
ห่มพระธาตุที่นั่นนะครับที่เมืองน่านอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่วันนี้เราจะไปกันที่ภาคใต้เนื่องจากว่าภาคใต้ตอนนี้คุณสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวได้เลย
ค่ะ อืม อ่าภาคใต้ อืม
เขาบอกว่าน้องอิสลาฮะ
ค่ะ
สถานสถานที่แต่ละที่เมืองแต่ละเมืองเนี่ย อาจจะมีที่มาไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นจังหวัดระนอง
อ่าระนอง
อันนี้ผมต้องต้องต้องตอกย้ำนิดหนึ่งเพราะว่าเนี่ยตลกบางทีจะเอามาเสนอเล่นกัน
ค่ะ ระนองระยองยะลา
ถูกต้องฮะบางทีเนี่ย
อ่าแล้วก็จะพูดผิด
มันจะเพี้ยนไปงั้นวันนี้เราจะไปที่จังหวัดระนองอ่าเขาบอกว่าเมืองนี้นุสลาใช่ไหมว่าเป็นเมืองที่อยู่กับธรรมชาติ
ใช่ ค่ะ ทำไมทำไม อืม
ถ้าย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเนี่ย
ค่ะ
เมืองนี้ยังไม่มีคนรู้จักแต่คนจะรู้จักเมืองชุมพร
อืม อืม
มากกว่าระนอง
เพราะเป็นเมืองหน้าด่านไงคือเมืองเมืองประตูผ่าน
คล้ายๆลักษณะคล้ายๆเมืองนาด่านเพราะว่าเป็นเมืองที่กองทัพเนี่ยจะยกผ่านไปตีเมืองชุมพร
อ่า อ่า
เราไม่ต้องบอกว่ากองทัพที่ไหนอะแต่ว่าย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเนี่ยก็จะผ่านเมืองนี้ไปไม่มีคนสนใจ
อ่า ค่ะ อืม
ก็แสดงว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมืองระนองยังเป็นลักษณะเหมือนชุมชน
ค่ะ
แต่พอเข้ามาในสมัย ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็เช่นเดียวกันนุสลา
อืมทำไมคะ
ก็จะมีกองทัพเนี่ยยกผ่านไปตีชุมพรเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ต่อมาแน่นอนว่าในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเมืองนี้เริ่มที่จะเห็นเขาบอกเห็นรูปเห็นร่างขึ้นมา
ค่ะ
เนื่องจากว่าเมืองนี้เนี่ยเขาบอกว่า ในในน้ำมีปลา
ในนามีข้าวอย่างนั้นเนาะไม่ใช่
ไม่ใช่
ในนามีเอ้ยในในใน
ในน้ำมีปลาคือในทะเล
อ่าในทะเล
มีปลาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีบรรดาเกาะแก่งทั้งหลายเนี่ยทำให้มีในเรื่องของอะไรนกนางแอ่นน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าก็จะมีเยอะ
ค่ะ
นะครับที่ระนองในน้ำมีปลา
อืม
บนด้านบนภูเขาใต้ภูเขา
มีอะไร
มีอะไรมีแร่ธาตุ
โอ
เมืองระนองเป็นเมืองที่มีแร่ดีบุกเยอะไม่แพ้ภูเก็ตเหมือนกัน
้ อ่าอ่า ค่ะค่ะ
นะครับงั้นแร่ธาตุที่เมืองนี้นุสลาฮะ
ทำไมคะ
ทำให้มีการเอ่อขุดหรือว่าทำเหมืองแร่ขึ้นมาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วก็เลยทำให้บริเวณที่เขาเรียกกันว่าหาดส้มแป้น
อืม อืม
เคยไปไหมเคยไปไหม
หาดส้มแป้นไม่เคย
เออ ไม่เคยไปใช่ไหม
ใช่
หาดส้มแป้นเนี่ยเป็นลักษณะของชุมชนเล็กๆแต่ว่าใต้ดินเนี่ยจะมีเขาเรียกแร่ดินขาว
ค่ะ อืม
แร่ดินขาวเขานำมาทำอะไรทราบไหม
น่าจะเอามาทำเซรามิก
เอ๊ะปรบมือให้ปรบมือให้
เก่งไหมเก่งไหม เก่งไหมเก่งไหมไม่ใช่เปิดหนังสือเมื่อกี้
รู้ได้ไง <laughs> เพราะว่าหนังสือ
อนุสารณ์อสทเดี๋ยวเดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยว
อนุสารอทเขาลงเอาไว้บังเอิญ บังเอิญบังเอิญอันนี้เป็นช่วงบังเอิญเพราะจริงๆเนี่ยตั้ง่ใจจะพูดถึงเรื่องเมืองระนองแต่บังเอิญว่าหยิบหนังสืออนุสารอทมาฝากน้องนิดบังเอิญเขามีเขียนเอาไว้ด้วยอ่าอย่างที่บ่อกนะครับว่าเพราะว่าเซรามิกที่นี่ต้องยอมรับเลยว่า
อืม ใช ค่ะ อ่าใช
น้ำดีดินดี
อืม
นะครับก็มาเป็นเขาเขาเรียกว่าจะเป็นศูนย์ของเซรามิกเลยก็ว่าได้ปัจจุบันที่หาดส้มแป้นเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
พี่หนุ่มเชื่อว่าต่อไป
ว่า ต่อไป
อาจจะไม่แพ้เขลางนครหรือนครลำปาง
อืม ลำปาง
ที่มีในเรื่องของเซรามิก แต่น้องสลาวันนี้ในช่วงเดี๋ยวอีกอาจจะเป็นช่วงกลางๆของรายการก็ได้
อ๋อ
เราจะมาฟังเรื่องของชามตราไก่
ที่ลำปางเนี่ยเหรอ
ว่าที่จริงเนี่ยมาจากลำปางหรือมาจากที่ไหนกันแน่
อ๋อ
อันนี้เราไม่สามารถจะบอกได้
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราก็เกิดไม่ทันนะ
อืม
ปีนี้ก็สามสิบเก้าเกิดไม่ทันแน่นอนนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะ
นั้นอันนี้ธรรมชาติไหมฮะ
อืม
แร่ใต้ดินธรรมชาติในน้ำมีปลาธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะฮะ
อืม ค่ะ
ทะเลแน่นอนว่าแล้วก็แม่น้ำสายหลักคือ เอ่อเขาเรียกแม่น้ำเอ่อของของเขาเรียกมันอันนี้เขาเรียก อะไรบุรีสักอย่างเนี่ยนะของของเมืองนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานุสลา
อ่า
นั่นคือใต้บาดาลของเมืองระนอง
ทำไมมีอะไร
เอาน้ำร้อนไง
โอ
น้ำร้อน้ที่เรียกกันว่าน้ำแร่เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผุดขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยของเมืองระนองเนี่ยแล้วเขาทำเป็นสวนสาธารณะนุสลาฮะ
อืม ค่ะค่ะ
เขาบอกคนที่นี่เนี่ยคนที่เมืองระนองนุสลาสุขภาพดี
อืม
เพราะว่าแหม ทุกอาทิตย์หรืออาจจะเป็นสักสองวันสักครั้งหนึ่ง
ทำไมอ่ะ ค่ะ
น้ำแร่นี่อย่าไปอาบทุกวันนะ
อ่า
สักสองวันสามวันครั้งหนึ่งแต่ก่อนอาบน้ำแร่เนี่ยก็ต้องมีกรรมวิธีในการอาบน้ำนิสลา
อ่า ค่ะ
เพราะว่าน้ำแร่ของเมืองระนองเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเมืองเลย
อ่า
ห่างออกไปประมาณสามกิโลเมตรเองนะครับ
ค่ะค่ะ
อาบน้ำแร่ที่นี่เนี่ยคุณต้อง ชำระล้างร่างกายตัวเองก่อนนะเอาน้ำธรรมดาเนี่ยไม่ต้องฟอกสบู่นะคือล้างให้ให้คืออะไรผิวเผลออะไรเนี่ยที่มันฝุ่นมันเกาะออกไปก่อน
อืม ค่ะ อ่า
แล้วถึงจะไปแช่น้ำแร่
อ๋อ
แช่น้ำแร่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้ามีนวด นวดแผนไทยนะ
อ่า
นวดแผนในนวดดีๆนวดเก่งๆแล้วกลับไปแช่กลับมาใหม่เนี่ยสุขภาพจะดีเนื่องจากว่าจะทำให้โลหิตในร่างกายของเราเนี่ย
อ๋อ มีการไหลเวียน
ผ่อนคลาย
อืม
นะครับส่วนที่สองก็บอกว่าคนที่เป็นโรคอัมพฤกษ์เนี่ยนะครับ
อืม
ไปแช่น้ำแร่ที่นี่เขาจะมีเตียงร้อน
อืมน่าน่าสนใจน่าสนใจไม่รู้จักน่าจะเอาน้ำเขาเอาเตียงครอบน้ำแร่ไว้น้ำแร่อาจจะเป็นบ่อ
เตียงร้อนนึกออกไหมทำยังไง ก็เอา เออ เออ เออถูกต้อง
แล้วเอาไอไอน้ำแร่นั่นอะ
โอ้ไม่เดาทำไมเดาเก่งเนี่ย <laughs> ทำไมเดาได้เก่งจัง
ประมาณนั้นไหม โอ้ อ่าอ่า
เอามันเหมือนงี้ไงคือกลิ่นไอของน้ำร้อนน่ะออกมา
อ่าอ่า อ่า
มันก็เหมือนทำให้ เลือดมันหมุนเวียน
อื
เอ่อแล้วก็พอเลือดหมุนเวียนปุ๊บเนี่ยนะครับเรื่องของอัมพฤกษ์เนี่ย
ม
อาจจะหายได้
โอ้ค่ะ
เป็นไปได้อันนี้นะครับ
อ่าอ่า
ก็ น้ำแร่ที่เมืองระนอง
ค่ะ
อันนี้น่าน่าไปมากๆนะครับน่าสนใจถ้าเผื่อคุณมีโอกาสเดินทางไปเมืองระนองสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ใช่น่าไปมากๆค่ะ
เขาบอกว่ามันสุดยอดของชีวิตนะ
โอ้
เมืองระนอง ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
เรามีเรื่องราวต่างๆมาคุยกัน
อุบไว้ก่อนได้ไหม
เยอะเลยได้ครับ
ขอพักสักครู่